คืนนรกสาปสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง คืนนรกสาปตอนที่ยี่สิบสอง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนจะไปรับฟัง ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อินทันมีสีหน้าผิดหวังอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็รีบปรับสีหน้ารวดเร็ว กลายเป็นตกอกตกใจถามเสียงรัวเร็วปรือต่อไปอีก ข้าอยากรู้นัก มันยิงเอ็งสองคนทำไม เอ็งไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่าวะชานนท์ มีครับ มีเยอะแยะเลย เป็นร้อยมั้ง ฮะ มากถึงเพียงนั้นเจียวเหรอ พวกมันเป็นใคร ยังไม่รู้แน่ชัดครับว่าพวกมันเป็นใคร อ้าว แล้วเอ็งไปมีเรื่องกับพวกมันได้ไงล่ะวะ ผมไปขัดผลประโยชน์ของพวกมันน่ะสิ ผลประโยชน์อะไร ดาราสอดขึ้น ก็ขวางทางมันเข้าน่ะสินะ ส่วนพวกมันจะเสียผลประโยชน์อะไรนั้น เราไม่ทราบ พูดยังไง ข้าไม่เข้าใจ เออ นี่ เมื่อกี้ข้าได้ยินเสียงปืนจากพวกเอ็งสองนัดไม่ใช่เหรอ ใช่ นี่ไง ฉันยิงเอง แต่มันอยู่ไกลไปหน่อย เลยยิงพลาด ไม่งั้นโดนไปแล้ว ลูกสาวผู้ใหญ่ทองสุขแห่งห้วยน้ำดิบ ถือปืนพกออกจากเอว พลางเป่าที่ปากกระบอก ปลายตามองไปที่อินทันนิดหนึ่ง อินทันหลบตาวูบโดยอัตโนมัติ ชานนท์รีบโบกมือ เอาละเอาละ ไหนๆเรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว เราสองคนก็ปลอดภัย และไม่ติดใจอะไรอีก เรามาพูดกันเรื่องศพสีเพนดีกว่า ดีเหมือนกัน อินทันหลุดปาก พร้อมถอนใจโล่งอกนิดนึง แต่สีหน้ายังคงเคร่งเครียดเหมือนเดิม พบศพสีเพนตรงไหนนะน้าอินทัน ตรงนั้นไง ชี้มือไปยังทิศทางนั้น ชานนท์และดาราขยับก้าวเดินไปตามมือชี้ บริเวณนั้นเป็นเนินจอมปลวกขนาดใหญ่ ในส่วนที่สูงที่สุดเกือบจะถึงโคนต้นไผ่สีสุก หนุ่มสาวทั้งสองหยุดตรงบริเวณเนินสูงห่างจากกอไผ่สีสุกราวๆห้าหกเมตร ลูกชายผู้ใหญ่จิตแห่งเวียงหวาย สอดสายสายตาสำรวจทั่วบริเวณนั้นละเอียดยิบ ตามที่ผู้เป็นพ่อสอนไว้ เขาพบสิ่งผิดปกติเข้าให้แล้วแต่ไม่กระโตกกระตากใดๆคงมองเพียงผ่านๆเท่านั้น แล้วหันมาถามอินทันว่า สีเพนถูกอะไรข่มขืนนะถึงได้ตายแห้งเป็นผีตายซากแบบพวกผู้ชายบ้านเรางี้ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน และไม่สนใจด้วย อ้าวทำไมล่ะครับในเมื่อสีเพนเป็นลูกสาวน้าสีบัว คนที่น้าอินทันรัก ข้ารักสีบัวไม่ได้รักนางสีเพนนี่หว่า เอ็งอย่าถามอะไรให้มากกว่านี้ได้ไหม ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้น ว่าแต่เอ็งดูที่ที่นางสีเพนมันตายเสียหรือยัง ข้าจะได้กลับสักที เสร็จแล้ว เอ็งสงสัยอะไรแถวๆนี้ไหม เปล่า ว่าแต่ที่นี่มีอะไรน่าสงสัยงั้นเหรอ เปล่าเปล่าไม่มีอะไรกลับเหอะ อินทันท่าทางลุกลี้ลุกลนเหงื่อกาดทะลักท่วมตัว เรือบแรไปทางกอไผ่สีสุกอนาทึบนั้นบ่อยครั้งอย่างลืมตัว อากับกิริยาทั้งหมดของหนุ่มใหญ่หาได้พ้นจากการสังเกตของชานนท์ไปไม่ จากนั้นอินทันรีบชวนหนุ่มสาวทั้งสองกลับ แต่กลับเดินตัดป่าละเมาะหน้าตาเฉย ดารารีบถามทันที น้าอินทันทำไมไม่กลับทางเดิมล่ะ ถ้าเดินตัดทุ่งเหมือนเดิมมันร้อนเพราะตะวันตรงหัวแล้วข้าจะพาเองสองคนเดินกลับผ่านป่าละเมาะมันเย็นดีเพราะมีต้นไม้บังแดด หนุ่มสาวทั้งสองหันมาสบตากันนิดนึงแต่ไม่พูดอะไรออกมา รีบเดินตามหนุ่มใหญ่ท่าทางประหลาดประหลาดตลอดเวลาไปเรื่อยๆห้านาทีผ่านไป ยังไม่มีทีท่าว่าจะออกจากป่าละเมาะเลยอินทันยังคงเดินนำไปเรื่อยๆไม่ยอมพูดจาใดๆทั้งสิ้น กระทั่ง กระทั่งเข้าสู่บริเวณป่าไผ่หนุ่มใหญ่จึงหันมาบอกว่า เอ็งสองคนหิวน้ำไหม หิวสิจ้านา ดารารีบบอก เอางี้เอ็งสองคนเดินไปเลียบป่าไผ่ไปเรื่อยๆส่วนน้าจะไปตัดกระบอกไม้ไผ่ทางโน้น พร้อมทั้งนำน้ำที่ห้วยโน้นไปให้เอ็งสองคนดื่ม รอข้าที่ตรงโคนต้นมะม่วงป่าโน่นนะ ข้าไปละ อินทันบอกพร้อมเดินดุ่มๆจากไปหญิงสาวแบมือยักไหล่นิดหนึ่งแล้วเอ่ย อะไรของเขาจะมาไม้ไหนอีกเนี่ย เดี๋ยวก็รู้เราทำตามที่เขาบอกก็แล้วกัน เกิดดักยิงเราอีกล่ะเราจะทำยังไงดูดูแล้วต้อนเราเข้ามุมอับตลอดเวลา และดูจะชำนาญป่าแถบนี้เสียเหลือเกิน แน่นอนนะอินทันแกเป็นพรานล่าสัตว์มือฉมังเชียวละ ย่อมรู้จักป่าทุกตารางนิ้ว หลับตาเดินก็ยังได้มั้ง งี้เราก็เสียเปรียบอย่างแรงน่ะสิพี่นนท์ ใช่ถ้าปู่ไม่กำหนดอะไรให้เราทำตามแล้วก็ป่านนี้เราเสร็จมันไปแล้ว เราระวังตัวทุกย่างก้าวก็แล้วกัน ถึงไม่บอกก็ระวังอยู่แล้วล่ะ นี่พี่นนท์บอกได้ไหมทำไมปู่ถึงได้ให้พี่นนท์จับตามองน้าสีบัวกับน้าอินทันล่ะ ชานนท์จูงมือดาราเดินอย่างระมัดระวัง สายตาสอดสายระวังระไวพลางบอกกับสาวคนรักว่า เพราะนับแต่คืนที่สีเพนถูกฆ่าตายน้าอินทันก็มีท่าทางเปลี่ยนไป กลายเป็นคนละคนในตอนแรกชาวบ้านยังเข้าใจด้วยซ้ำว่าน้าอินทันเป็นคนลงมือ เหรอแล้วไงอีกล่ะ แต่มันก็น่าแปลกตรงที่ว่า สีเพนกลายเป็นผีตายซากนี่สิ ปู่บอกว่าไม่ใช่น้าอินทันทำแน่ เพราะคนทำไม่แห้งตายแบบนี้หรอก นอกเสียจากสิ่งที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ธรรมชาติเท่านั้นที่ทำ งั้นก็แปลก ใช่แปลก พูดถึงพิศวงงงงวยหาคำตอบไม่ได้แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ไง ชานนท์บอกพร้อมกับพาดาราเดินเลียบแนวกอไผ่ตามที่อินทันบอก จนมาเกือบจะถึงโคนต้นมะม่วงป่าซึ่งเป็นจุดนัดหมาย เขาก็ตุกมือเธอนิดหนึ่งพลางบอกว่า ระวังตัวด้วยนะพี่สังหรณ์ใจยังไงบอกไม่ถูก สังหรณ์ใจอะไรเหรอพี่นนท์ ดาราถามพร้อมดึงปืนพกออกมากำไว้ในมือแน่น ทั้งคู่สอดสายสายตามองไปรอบๆด้วยความระวังระไวเป็นพิเศษ เพราะประสบการณ์ที่เพิ่งได้รับมาหยกๆสอนให้รู้จักเอาตัวรอดจากภัยอันตรายรอบๆตัว ก่อนที่ทั้งสองจะก้าวถึงโคนต้นมะม่วงป่า วินาทีนั้น พังพรตัวเขื่องจำนวนสองตัววิ่งไล่กันลงมาจากต้นมะม่วงป่าต้นนั้น หลบเร็ว อะไรน่ะพี่นนท์ดาราถามเสียงรัวหน้าตื่นเมื่อเห็นจะจะซึ่งหน้าว่า พังพรทั้งสองผุบตกลงไปในหลุมต่อ ตรงโคนต้นมะม่วงป่าที่ทั้งสองกำลังจะก้าวเข้าไปรออินทัน ต่อหลุม โอ้ คุณพระคุณเจ้าช่วยเราสองคนไว้แท้ๆ มิฉะนั้นเรากลายเป็นอาหารต่อหลุมมหาภัยพวกนี้ไปแล้ว ดูสิ แป๊บเดียวเท่านั้น พังพอนสองตัวนั่นเหลือแต่กระดูก ชานนท์มีสีหน้าตื่นตระหนกไม่น้อย และรู้ได้ทันทีว่าถูกอินทันหลอกให้มาตกหลุมต่อนั่นเอง อุ๊ย น่ากลัวเหลือเกินพี่นนท์ ทำไมนะอินทันถึงได้พยายามที่จะฆ่าเราครั้งแล้วครั้งเล่างี้ มันต้องมีสาเหตุอย่างแน่นอน พี่จะต้องค้นหาสาเหตุนี้ให้จงได้ ชายหนุ่มบอกเสียงสะท้าน ขบกรามแน่น ดวงตาเป็นประกายจ้า และรีบพาหญิงสาว หลบเล้นออกจากที่แห่งนั้นรวดเร็ว ก่อนที่ต่อหลุมเหล่านั้น จะกระสากลิ่นและกรูกันเข้ามาต่อยโปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ